ใส่เบิ่งอีกกันนะ บ่าวเชนกินขมอยู่ด้วยครับ โอ้ขมเอาลำแซ่บด้วยครับ ลาบแบบขม กระเทียมใส่น้ำ พริกใส่พร้อม นี่ครับ สดเอาบัน สวัสดีครับสวัสดีมิรักเช่ากินแสบสู้ขู่สุคนครับเมื่อนี้พอๆกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้อง เมื่อนี้ได้ลาบไก่บ้านนะครับเบิ่งครับ ซอยมาแล้วนะครับพี่น้องบ่าวเชนล้วนมาเรียบร้อยเดี๋ยวสิมาปรุงลาบให้เบิ่งครับเมื่อนี้สูตรลาบขมนะครับพี่น้อง คิดอยากลาบขม นะครับพริกป่นใส่ลงไปเลยครับ บ่าวเชนกิน เผ็ดกินรสจัดจังหน่อย ผงนัว ลาบก้อยขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับ นี่ครับ น้ำปลาลาบไก่เนี่ยมันสีนัวเร็วนะครับ พี่เบิ้งพี่ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้คือ4ใบ <laughs> อยากลาบขมครับเมื่อเนี่ย ลาบไก่นะครับลาบไก่บ้าน เอาแบบขมอำลำหล่น มาคน ใส่ผักลงไปครับ ผักกระต้อยเตรียมมาแล้ว มาเทเลยครับบัดเรียบร้อยครับพี่น้อง ลาบไก่บ้านลาบขมนะครับ โอ้ เบิ่งครับ หิวเข่าแล้วบัน <laughs> บรรยากาศยามแลงๆ เอามาครับมา มาครับมาขาดบ่ได้คือเอ็มเปิดฝานี่แหละครับ จวดคือเขาครับพี่น้องบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศได้ครับสิมืดๆจักหน่อยครับมื้อนี้มาย่ามแรงนะครับโอ้สัวสิเฮ็ดแล้วได้ครับพี่น้องเทิงไปอันขายของซอยป่าเพิ่นมื้อนี้ <laughs> ลาบไก่บ้านไก่ผู้ใหญ่นะครับ ใส่เบิ่งอีกกันนะ บ่าวเชนกินขมอยู่เด้อครับ ผู้บ่มาขมก็ใส่บักนาวเด้อครับพี่น้องแต่ว่าสูตรลาบก็คือกันนี่แหละ <laughs> ปรุงละกาเอาเพราะว่า เฮ็ดดู นะครับลาบก้อยมันก็เลย บ่ต้องตวงกาเอาเลย แซ่บ กันไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำ ฟ้าวกินก่อนตะเว็นตกดินแล้ว โอ้ขมอ่ำหล่ำแซ่บเลยครับ ลาบแบบขม กระเทียมใส่น้ำ พริกใส่พร้อม นี่ครับ ซดเอาบาด บักลิ้นไหม้ ลิ้นไหม้ซดใส่กันเลย แซ่บลาบไก่ บ่ทันลงกรรไกรเลยครับ กินลาบซะก่อน มีแต่แนวแซ่บๆครับ สุดยอดอีหลี ทั้งกินทั้งไห้คือเก่าละบัด กันไก่แบบเปื่อยๆครับ สุดยอด กันพวกโครงมันนะครับ พวกกระดูกพวกโครง ร่วมกันไปเลย มืดแล้วมืดแล้ว ได้เปิดไฟใส่แล้วครับ คักหลาย ว้ายค่ำแล้วคือบ่ไปหลับไปนอนอยู่เนี่ย <laughs> ยังมากวนอยู่ตัวเนี่ย เอาละครับพี่น้อง มืดแล้ว <laughs> โอ้มาคำบดครับเมื่อเนี่ย ขอโทษขออภัย กันไก่ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่าลาบไก่เนี่ยเอาให้เบิด ซุ่มนี่ก็สิเป็นพริกกระเทียม ลาบแบบขมครับมื้อนี้ขมอำลำ ขมจนหูลั่นแกะๆแซ่บคักคือเก่าครับ ลาบไก่ใส่ดีงัวเด้ เข้ากันบ่ตีบ่าวเชน <laughs> เข้าครับพี่น้อง ลองเบิ่ง บ่าวเชนเฮ็ดกินประจำ กันนี่พวกนี้เป็นดูก เป็นซี่โครง เป็นโครงนะครับ โครงไก่พวกที่เฮาเอาเนื้อหลืบเนื้อไว้แล้ว ก็เอามากัน เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ค่ำแล้วมืดแล้ว <laughs> เปิดไฟอันดวงน้อยๆไว้ จักสิแจ้งซ้ำใดต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง มามืดซั่วสิเฮ็ดแล้ว สำหรับคลิปนี้แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ลาบไก่ขมอำลำ สุดยอด <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ